สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ nadew ทางช่อง Hobby Solar นะครับ วันนี้จะได้มาประกอบ แบตเตอรี่นะครับ ใช้สำหรับ รถจักรยานไฟฟ้านะครับ ซึ่งของเดิมเนี่ยเป็นแบบ น่าจะเป็นตะกั่วกรดนะครับ ก็ใช้งานมาได้สักปีกว่าก็เริ่มบวมแล้วนะฮะ ก็ เห็นคลิปใน YouTube นะครับ ก็น่าจะประกอบไม่ยากอะไร ขั้นตอนแรกก็คือ เซลล์ที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นชนิด ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ขนาด 32650 เซลล์หนึ่งก็ประมาณ 5 แอมป์นะครับ 5-6 แอมป์ก็ตีเป็น 5 แอมป์แล้วกันนะครับ 5 แอมป์ใช้จำนวนทั้งหมด 32 ก้อนนะครับ ก็จะขนานกัน 2 ก้อนแล้วก็อนุกรม จนครบ 16 ชุดนะครับ รวมเป็น แรงดันที่ได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 48 โวลต์นะครับ 48 โวลต์ 10 แอมป์ ตอนนี้ก็จับขนานกันอยู่นะครับ ขนานทิ้งไว้ประมาณ 1 คืนนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัวที่จะอนุกรมแบตเตอรี่แล้วนะครับ ก็ลักษณะการจัดวางนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ขนานกันก่อน 2 ก้อนนี้นะครับ ขนานกันก่อน แล้วค่อยมาอนุกรมนะครับเนี่ยสลับกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ ลบเข้าบวกลบออกล่างก็ เข้าลบออกบวกเข้าลบนะครับ สลับฟันปลาไปเรื่อยๆนะครับ บวกลบบวกลบบวกลบนะครับ ขึ้นมา ไล่ไปเรื่อยๆทำในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาสองขั้วเนี่ยไปใช้งานนะครับขั้วบวกขั้วลบ เดี๋ยวก็จะมีการต่อ bms อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวขอตัวไป ประกอบแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ผมได้อนุกรมแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ขั้วบวกนะครับ มาที่ขั้วลบ แล้วก็มาเข้าบวกนะครับ ออกลบเข้าบวก ออกลบเข้าบวกออกลบเข้าบวกนะครับเนี่ยสลับฟันปลากันไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีเซลล์ท้ายๆเนี่ยนะฮะ ที่จะใช้ แผ่นนิกเกิลเนี่ย2อันนะครับ2อัน แล้วก็ สลับฟันปลาไปเรื่อยๆนะครับ บวกลบบวกลบบวกลบ ถ้าเรียงตามนี้แล้วนะครับ ก็ ขั้วที่เราจะต่อไปใช้งานเนี่ยก็คือด้านเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะวัดแรงดันให้ดูนะครับ นี่ขั้วบวกนะครับ เนี่ย ขั้วลบ แรงดันที่ได้อยู่ที่ 52.6 โวลต์นะครับ ก็สังเกตนะครับ ผมก็จะ ทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ B บวก ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะฮะ เป็น ใช้สำหรับ เชื่อมต่อสายไฟนะครับสำหรับที่จะใส่ BMS นะครับ โดยเราจะเริ่มจากขั้วลบนะครับเนี่ยขั้วลบ ก็คือ B ลบนะครับ สาย BMS นะครับ นี่ลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเริ่มจาก B ลบก็คือขั้วลบนะครับ B ลบที่ ต่อไปก็ B1 นะครับ B1 ก็คือขั้วบวกขั้วแรกนะครับที่ออกจาก แบตเตอรี่ก้อนแรกนะครับ มันจะอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ B2 นะครับเส้นต่อไปนี่ B2 ก็จะไล่เรียงไปเรื่อยๆนะครับ B1 B2 จนถึง B16 เลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วก็ จะนำมาให้ดูนะครับ สำหรับ BMS ที่ผมใช้นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ ไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ ก็เขาก็จะบอกว่าเป็นใช้สำหรับ 16S นะครับ 48 โวลต์ ลิเธียมฟอสเฟต 3.2 โวลต์นะครับ ก็ กระแสที่รองรับได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ 50 แอมป์นะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยว ต่อเสร็จยังไงเดี๋ยวเอามาภาพมาให้ดูนะครับคือ ถ่ายมือเดียวนะครับไม่สะดวก เอาเป็นว่าเดี๋ยว จะเอารูปที่ ไม่ใช่รูปสิเดี๋ยวจะเอาตัวที่ เดี๋ยวจะเอาตอนที่ประกอบเสร็จแล้วมาให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประกอบ สายนะครับสายสำหรับ balance เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ต้องมาเช็คนะครับว่า แรงดัน ได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับประกอบสายถูกหรือเปล่า ก็เริ่มจาก V ลบนะครับตัวสีดำๆนะครับนี่ สายสีเส้นสีดำๆนะครับ ก็เอาขั้วลบของมิเตอร์เนี่ยจิ้มตรงนี้นะครับ จิ้มตรง ที่มันตรงกับสีดำนะครับ เสร็จแล้วก็เอาขั้วบวกเนี่ย ขั้วบวกของมิเตอร์นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับจิ้มไล่ไปเรื่อยๆแรงดันก็จะเพิ่มขึ้นสูงเรื่อยๆนะครับจนถึง ขาสุดท้ายนะครับ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ52กว่าโวลต์นะครับ50กว่าโวลต์ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการประกอบ Active Balance เข้าไปนะครับ โดยเราจะเริ่มประกอบสายก่อนนะครับ สำหรับ Active Balance ที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นในลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้เป็น 8S นะครับ โดยผมจะใช้อยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับ ทำไมไม่ใช้ 16S เลยนะครับ ก็เหตุผลเดียวครับ มันแพงนะครับ <laughs> ก็เลยซื้อ 8S 2 ตัวมาอนุกรมกันนะครับ สำหรับการใส่สายนะครับ ก็ ใส่เหมือน สายของ ตัว bms เลยนะครับ ก็เริ่มจาก B ลบ ไล่ไปนะครับ B1 B2 B3 B4 B5 B6 B7 B8 นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ส่วนเส้นที่2นะครับ เส้นที่2หมายถึงตัวที่2นะครับ เราก็จะ เอาขั้วลบนะครับ นี่ ไปใส่ ขั้วลบของเซลล์ที่9นะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงเซลล์ที่16นะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จยังไงเดี๋ยว เอามาให้ดูนะครับ ชี้ไปชี้มาก็กลัวจะไม่เห็นภาพนะครับ ก็เลยวาดให้ดูนะฮะ จากในรูปเนี่ยแบตเตอรี่จะมีทั้งหมด 16 ก้อนนะครับ แรงดัน 3.2 โวลต์อนุกรม กันทั้งหมดเลย ก็จะได้ อยู่ที่ 48 ถึง 50 กว่าโวลต์นะครับ แรงดันก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นระบบ 48 โวลต์นะครับ <coughs> ก็สัญลักษณ์ B ลบนะครับ ก็คือตามจุดที่ จำให้ดูนะครับเนี่ยตาม ที่ขีดให้ดู เราก็จะ ใส่สายของ bms ไปตามนี้เลยนะครับ เริ่มจาก B ลบเนี่ยก็คือขั้วลบของก้อนแรกนะครับ B1 ก็เช่นเดียวกัน ก็เริ่มจากขั้วบวกก้อนแรกไปนะครับ B2 ก็เช่นเดียวกันก็คือ ขั้วบวกของก้อนที่2นะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ B16 นะครับ ก็คือขั้วบวกของก้อนสุดท้ายนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นA ลบนะครับ A ลบนี่ผมให้แทนเป็น Active Balance ชุดแรกนะครับ ชุดแรกนะครับ ชุดแรกก็จะเป็นActive Balance ตัวนี้นะครับ เป็น Active Balance ตัวนี้ ก็จะใช้อยู่ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ A ลบเนี่ย ก็จะเป็นชุดแรก ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 9 เส้นนะครับ ก็คือเริ่มจาก A ลบนะครับ A ลบก็คือขั้วลบของแบตก้อนแรกนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย A1 A2 A3 A4 A5 A6 A7 จนถึง A8 นะครับ ก็สิ้นสุดของ Active Balance ชุดแรกนะครับต่อไปใส่ Active Balance ชุดที่2นะครับก็คือเริ่มจาก ขั้วลบนะครับขั้วลบของแบตเตอรี่ชุดก้อนที่9นะครับเนี่ย ผมให้ สัญลักษณ์เป็น C ลบนะครับ C ลบ ก็ไล่ไปนะครับ C1 ก็คือ ขั้วบวกของแบตเตอรี่ชุดที่9นะครับก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ10 11นะฮะไล่ไปเรื่อยๆ C1 C2 C3 C4 C5 C6 C7 จนครบ C8 นะครับ ตามนี้นะครับก็นี่ก็จะเป็นการอนุกรม Active Balance นะครับ เดี๋ยวมาดูการหลังประกอบนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับการต่อไปใช้งานนะครับ ที่ bms นะครับมันก็จะมีอยู่ 2 ขั้วนะครับก็คือขั้ว B ลบกับขั้ว C ลบนะครับ ขั้ว B ลบเนี่ย ต่อไปที่ ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ขั้ว C ลบเนี่ยก็คือต่อออกไปใช้งานนะครับซึ่งผมต่อกับขั้ว XT60 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ขั้วบวกเนี่ยก็ต่อตรงออกมาเลยนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ เมื่อ ประกอบ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็รูปร่างก็ตามนี้นะครับ ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับก็ตามนี้เลยนะครับ ลองมา วัดแรงดันไฟกันดูนะครับเมื่อเราวัด จากขั้วโดยตรงของแบตเตอรี่นะครับ ลำบากนิดหน่อยนะครับมือเดียวนะครับ วัดโดยตรงนะครับ อยู่ที่ 52.1 โวลต์นะครับ แล้วก็ วัดผ่าน bms นะครับ วัดผ่าน bms ก็จะวัดจากขั้วตัวนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะ ก็แรงดันก็จะต้องเท่ากันนะครับ ประมาณนี้ทีนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้แล้วนะครับ ดูตำแหน่งการติดตั้งนะครับ ก็ bms ผมก็จะติดไว้ข้างๆนี้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ลำบากนิดหน่อยนะฮะ จะขยับให้ดูนะครับ เนี่ยข้างนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็เดี๋ยวเราไปทดสอบใช้งานดูนะครับก่อนที่เราจะ หุ้มฉนวนนะครับ นี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ชุดเดิมนะครับ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ แบบนี้นะครับแกะให้ดูเลยนะครับ ก็ข้อละ 12 โวลต์นะครับ อนุกรมกันก็จะเป็น 48 โวลต์ สังเกตนะครับ จุดนี้นะครับ แบตเตอรี่บวมไปแล้วนะครับ ก็อายุการใช้งานก็ประมาณปีกว่าๆนะครับ สำหรับแบตเตอรี่ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยน ชุดใหม่เข้าไปแทนนะครับ จุดนี้ผมได้ต่อเป็น หัว XT60 ไปแล้วนะครับ เพื่อสะดวกในการเชื่อมต่อ นะครับ มี spark นิดหน่อยนะครับ มาเดี๋ยวลองมาลองดูกันนะครับ เปิดติดหรือเปล่า ติดแล้วนะครับ แรงดันอยู่ที่มิเตอร์ตัวนี้แสดงอยู่ที่ 52.8 โวลต์นะครับ มา เดี๋ยวเรามาลองเร่งคันเร่งกันดูนะฮะ นี่ผมบิดสุดเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองเอามิเตอร์มาจับดูนะครับ ว่าแบตเตอรี่เขาจ่ายแรงดันไป กี่แอมป์นะครับ เปิดสวิตช์ เดี๋ยวจะลองเร่งดูนะครับ กระแสที่ดึงไปนะครับ ประมาณ 1.4 1 ตีไป 1.5 แอมป์นะครับ ใน ช่วงที่มอเตอร์เนี่ยไม่ใช่มอเตอร์สิ ในช่วงที่เรายังไม่ได้วิ่งใช้งานจริงนะครับ มันก็จะกินประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ แค่ตั้งขาตั้งแล้วก็ลองบิดดูนะฮะ แรงดันก็จะตกลงไปนิดหน่อยนะครับ ก็สบายๆเลยนะครับอ๋อลืมไปนะครับ สายที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นสายไฟชนิดแบบ ซิลิโคนนะครับ เบอร์ 12 AWG นะครับ เป็นสายไฟที่ใช้กับ ไฟ DC นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ นำกระแสได้สูง สายไฟก็สำคัญนะครับ ให้ความสำคัญตรงนี้จุดนี้ด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราก็จะไป หุ้มฉนวนกันนะครับ ตอนนี้ก็นำมา หุ้มท่อเรียบร้อยนะครับ ท่อหด ก็ไว้กันพวกฝุ่นละอองกันน้ำนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เห็นดูข้างๆหน่อย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราก็จะไปประกอบใช้งานจริงกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้นำแบต ลงเครื่องแล้วนะครับ นี่ ก็ รองด้วย ตัวนี้นะครับ เป็นคล้ายๆเป็นโฟมนะครับ ซับ แรงกระแทกนะครับ ครับ เมื่อเราเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ จากเดิมที่เป็นแบตตะกั่วกรดนะครับ เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ซึ่งแรงดันก็จะเยอะกว่านะครับ ก็ควรที่จะเปลี่ยน เครื่องชาร์จด้วยนะครับ สำหรับเครื่องชาร์จเดิมนะครับ เครื่องชาร์จเดิมตัวนี้นะครับ ก็แรงดันเขาก็จะออกอยู่ที่ 54.7 โวลต์นะครับ 6.7 โวลต์นะครับ แล้วก็ มาดู ตัวใหม่กันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ตัวใหม่ก็จะออกอยู่ที่ประมาณ 57.9.8 นะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะชาร์จ ให้ได้แรงดันที่สูงขึ้นนะครับ ตามลักษณะของแบตเตอรี่นะครับ จะสังเกตว่า <laughs> ตัวนี้ใหญ่กว่าพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ตัวเดิม เขาระบุมาว่า 48 โวลต์ 12 แอมป์นะครับ สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ แห้ง กับแบตเตอรี่ตะกั่วกรดนะครับ ส่วน อันใหม่นี้เขาก็จะบอกว่าอยู่ ชาร์จระบบ 48 โวลต์นะครับ อยู่ที่ 5 แอมป์นะครับ 5 แอมป์ โอเค สำหรับเพื่อนๆที่นำไปชาร์จนะครับก็เลือกหัวชาร์จที่เหมาะสมกับ รถของเพื่อนๆเองเลยนะครับ ผมซื้อมาเป็นหัวชาร์จแบบเดิมเลย คืออันเดิมเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ อันใหม่ก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ชาร์จ นำไปใช้ชาร์จกับจุดเดิมได้เลยนะครับเดี๋ยวลองไปดูกัน ตอนนี้ผมก็เปิดสวิตช์ อยู่นะครับเพื่อจะดูแรงดันแบตเตอรี่ก่อนชาร์จนะครับ นี่ก็จะเป็น เครื่องชาร์จตัวใหม่นะครับแล้วก็ จุดเชื่อมต่อเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวจะลอง on breaker ดูนะครับ เมื่อ on breaker แล้วแบตเตอรี่ เครื่องชาร์จนะครับก็ จะขึ้นไฟสถานะสีแดงนะครับ ก็ แบตเตอรี่ก็จะเริ่มสูงขึ้นนะครับ เมื่อแรงดัน ชาร์จนะครับเต็มแล้วนะครับเขาก็จะตัดการทำงานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ไฟสีเขียวขึ้นแทนนะครับ ลองสังเกตดูนะฮะ แรงดันไฟก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราก็จะชาร์จอย่างนี้ไปจนเต็มเลยนะครับ มาดูแบตเตอรี่เดิมกันบ้างนะครับ ก็สังเกตนะครับ บวมหมดแล้วนะครับ แต่งงานได้ปีเดียวนะครับปีกว่าๆท้องซะแล้วนะฮะ <laughs> มาดูแบตเตอรี่เดิมนะครับ เขาบอกว่า1ก้อนก็คือ12โวลต์ ความจุอยู่ที่12แอมป์นะครับ12แอมป์ ก็ใช้4ก้อน48โวลต์นะครับ มาดูกระแสที่เครื่องชาร์จเครื่องนี้นะครับที่ผมซื้อมาจ่ายเข้านะครับ อยู่ที่ 5.3 แอมป์นะครับ ตีไปสัก 5 แอมป์นะครับก็ตรงตามสเปคที่เขาระบุนะครับ สำหรับการชาร์จนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้เป็นข้อมูลไว้นะครับ ตอนนี้สถานะเครื่องชาร์จ ก็กลายเป็นสีเขียวแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปทดสอบ การวิ่งจักรยานไฟฟ้าของเรานะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้ ผู้ทดสอบก็ได้ ทดสอบ วิ่งใช้งานจริงนะครับ เป็นยังไงบ้างเนาะ มาแล้วนะครับ <laughs> โอเคเลยนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันยาวๆนะครับ ใช้งานไปเรื่อยๆนะครับ
แต่เขายังไม่ได้ลองปรับเกียร์นะ ให้ลองปรับเกียร์ป่ะ
มาลอง สัมภาษณ์ความรู้สึกครับ เป็นไงบ้างครับ แบตใหม่
ดีมากอ่ะ ดีกว่าของเก่าเยอะอ่ะแบบสุดๆอ่ะ
อ๋อ
มันเร็วมาก
โอเค
ของเก่ายังมีกระชากนะ อันนี้แบบฉิวอ่ะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวลองใช้งานไปยาวๆนะครับ
โอเค
ครับ
ไปขึ้น
นี่ลองซ้อน2ดูนะฮะ โอ้โห ฉิวเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมานะฮะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ในโอกาส หน้านะครับ สวัสดีครับผม